รถขนแมคโคร นะครับ Made in Thailand แท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเสี่ยกวินพัฒน์นะครับ บ้านเชียงพังอุดร ล้อคู่ ยางน่าจะเป็นยางบรรทุก เอ็กซ์ ซี ดี สอง เอ็กซ์ ซี ดี สอง ขอสิบสี่ครับ แก้มยางหนา เหมือนกันทั้งหน้าและหลัง โอ้ ยังมีเพลาโผล่มาอยู่นะครับ ของเสี่ยเขา สงสัยจะต่อเป็นสองเพลาในอนาคตแน่เลย มาเห็นเขามีทำอยู่นะ ของแถวภาคใต้อะ ไปต่อเป็นสองเพลาเลย ก็มีแหนบนะครับ แหนบหน้าแหนบหลังนะ น่าจะ แหนบหนาเท่าๆกันแหละครับ แบกรถสามตันสบายๆ อันนี้แกไม่ได้ดามคัสซีนะ แต่ก็มันมีเหล็กรางอยู่แล้วไงครับ เนี่ยครับเหล็กราง <coughs> โอ้แกต่อแบบ มาตรฐานเลยนะเนี่ย ต่อแบบรถบรรทุกเลยอะ ข้างบนก็ปูไม้กระดานนะครับกันลื่น ส่วนตัวโฉมรถก็จะเป็น โตโยต้า ไมตี้เอ็กซ์ ไมตี้เอ็กซ์ นะครับ หล่อใช้ได้ ข้างบนก็ติดหลังคานะครับ รถต้านลมนะ ว่าตูดแมคโครมันจะเลย เขามีธงด้วยนะ โจรสลัดออกหากิน ท้ายลาดสวยพอดีครับ ไม่ยาวเกินไป ไม่สั้นเกินไป ไฟท้ายแบบพับได้ แกเข้าใจทำนะ ใช้ได้เลยครับ วิ่งไกลๆนี่สบาย <coughs> เสี่ยกวินพัฒน์นะครับ รถแมคโครเล็ก พร้อมรถไถจอห์นเดียร์ เสี่ยเขาขับแมคโครนั่นแหละ เบอร์โทรเสี่ยเขานะครับ ใครสนใจ ก็ ศูนย์ แปด แปด ห้า สาม สอง สอง สี่ อะไรวะ ศูนย์ แปด แปด ห้า สาม สอง สอง สี่ สี่ สอง นะครับ เสี่ยกวินพัฒน์บ้านเชียงพังอุดรแมคโครเล็ก นี่ติดแต่ลมด้วยนะครับ อ๋อ เมื่อกี้สายแต่ลม มาถึงปุ๊บแกก็ลงรถเลยนะ เอารถลงเลย ไม่พูดพร่ำทำเพลงเลย เครื่องเป็นเครื่องเดิมนะครับ เครื่องเป็นเครื่องเดิม ไมตี้เอ็กซ์โฉมไหนไม่รู้ ผมก็ไม่ค่อยเจนจัดในเรื่องโฉมรถเท่าไหร่ แต่ก็เดิมๆครับ รถใช้งานครับ หากิน รถขนเงินขนทองครับ มีรางเครื่องมือ มีถังน้ำมันนะครับ มียาง เผื่อยางระเบิดยางแตก ได้การได้การ เหล็กราง น่าจะเป็นเหล็กรางนะครับ ถาดเนี่ย เหล็กรางสามนิ้วมั้งนี่ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูตอนกลับกัน ตอนกลับบ้าน เสี่ยเขาจะขึ้นยังไง เอาขึ้นจนชำนาญแล้ว ครับ โอเค อ่ามันเท่นะ เท่ได้ใจเลย ชอบชอบชอบ ช่วงล่างด้านหลังนะครับ เพลาที่สอง อ่า มีถังลมด้วย เอาไว้บีบไล่ครับ แหนบกี่แผ่นไม่รู้เนี่ย ผมก็ ไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่นะครับ แต่รู้สึกว่าแหนบหน้ากับแหนบหลังนี่ เท่ากันเลย หนาเท่ากันเลย อันนี้รถห้าตันขึ้นสบายนะผมว่า นี่ถ้าเพลาหลังนะเขา ถ้าเสี่ยหลงแกต่อเพลามาเพลาหลังให้มันขับได้นะ โอ้ สุดยอดเลยนะ มียางรองด้วยนะครับ